นี้นะครับ มามาดู Scoopy-i นะครับ ไฟหน้าไม่ติดครับ ไฟหรี่ ติดทั้งสองข้างนะครับ ไฟท้ายหรี่ท้ายติดนะครับ เปิดไฟสูงไฟต่ำไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ Scoopy-i นะครับ อ่า อันนี้ผมร้าน Rkshops นะครับ X-Max Service นะครับ ส่วนมากก็จะทำแต่รถ X-Max นะครับ ตอนนี้มีรถ Scoopy เข้ามา อันนี้คือปัญหาคือ ไฟสูงไฟต่ำไม่ติดนะครับ ขั้วไม่ขาดนะครับ ผมก็ถอดขั้วมาเช็คกับแบตเตอรี่นะครับขั้วไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูฟิวส์นะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหม อ่า ฟิวส์ฝั่งนี้ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ฝั่งนี้ก็ไม่ขาดนะครับ อันนี้สิบห้าแอมป์อ่าอันนี้สิบแอมป์นะครับ สิบแอมป์ไม่ติดนะครับ ต้องกดสวิตช์ กุญแจก่อนนะครับ ให้ไฟวิ่งผ่านนะครับ อ่า สิบแอมป์ก็ไม่ขาดนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ขาดนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเช็ค นี่ครับ สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ว่ามีกระแสไฟ มาเลี้ยงไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ นี่ครับผมถอดสวิตช์ออกมาแล้วนะครับ มาเช็คกันว่าจะมีไฟมาเลี้ยงตรงนี้ไหม ถ้าเกิดมีไฟมาเลี้ยงก็แสดงว่าเป็นที่ เจ้าสวิตช์นี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มีไฟมาเลี้ยงนะครับ จบเลยครับ แสดงว่ามีปัญหาเจ้าสวิตช์นี้นะครับ แต่ก็มีรอยไหม้ อ่า เห็นไหม นี่นะครับ มีรอยไหม้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สวิตช์จะเป็นยังไงไหม เป็นคราบสกปรก หรือว่าสวิตช์ไหม้นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้นะครับ ทดสอบนะว่า มีสวิตช์นะครับ อ่า นี่ ไฟหน้าติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูกันครับ ว่าสวิตช์ สวิตช์นี้เสียนะครับต้องซื้อสวิตช์เปลี่ยน เออเดี๋ยวเรามา test หลอดไฟหน้านะครับ ว่าขาดหรือไม่ขาดนะครับ นี่ครับ Scoopy เมื่อกี้นี้ครับไฟไม่ติด อ่านี้ติดนะครับ แสดงว่าหลอดไม่ขาดนะครับ แสดงว่าหลอดไฟสูงไฟต่ำไม่ขาดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรครับ นี้นะครับก็ได้ทำการ เปลี่ยนสวิตช์ไฟหน้า แล้วนะครับ ที่มันไหม้นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟแต่ง สามารถปิด เปิด ไฟต่ำไฟสูงได้นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดปิดนะครับ สวิตช์ที่ปิด อันนี้ไฟต่ำ นี้ปิดนะครับเปิด เปิดไฟต่ำ อันนี้ไฟสูง อันนี้ไฟต่ำ อันนี้ปิด ไฟต่ำไฟสูง ปิด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ